สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับปุ้ยอีกเช่นเคย วันนี้พบกับปุ้ยนั้นจะเป็นอะไรไม่ได้ นอกจากมีรถไถมือสองเข้ามาใหม่นะคะ ใช่เลยค่ะ วันนี้ปุ้ยมีรถไถมือสองเข้ามาใหม่ แต่จะเป็นรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยว ปุ้ยพาไปชมนะคะ แต่ปุ้ยบอกก่อนว่าคันนี้ปุ้ยขายตามสภาพนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูค่ะว่าตามสภาพที่ปุ้ยบอกนั้นเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
เป็นคันนี้เลยค่ะ รถไถมือ2อิเซกิรุ่น NT 540 หรือขนาด 40 แรงม้าของเรานั่นเองนะคะ คันนี้ปุ้ยขายตามสภาพนะ ก็จะมีล้อยางนะคะ ล้อยางเดิมๆทั้ง 4 เส้นเลย แล้วก็สีก็จะเป็นสีเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณกระโปรงด้านหน้านะคะ แล้วก็บังโคลนล้อก็ยังเป็นสีเดิมหมด
ผ่านการตรวจเช็คเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบเลยนะคะสำหรับ 40 แรงคันนี้สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถสภาพเดิมๆไว้ใช้งานก็สามารถติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้นะคะ ไปเดี๋ยวปุ้ยพาไปดูจุดต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันหน้ากันบ้างนะคะคันหน้านี่เรามีการตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานนะ สำหรับคันนี้นะคะไม่มีจุดรั่วซึมเยิ้มตรงไหนเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะปุ้ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเลยนะคะ จะใช้งานไปอีก 200 ชั่วโมงเลยนะคะ กว่าจะถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ปุ้ยก็เปลี่ยนกรองโซล่าให้เรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่ได้มีรอยแกะรอยถอดตรงไหนเลยนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ปุ้ยให้เป็นแบตเตอรี่ คู่ตัวของเขาเลยนะคะ กรองอากาศก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทั้งตัวนอกและตัวในเลย ไม่อยากจับของเขา เดี๋ยวของเขาเปื้อนนะคะ หม้อน้ำก็ไม่ได้มีรอยรั่วรอยอะไรตรงไหนนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเทอร์โบนะคะ เทอร์โบติดตั้งมาจากโรงงานเลย ค่ะ ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ
ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะคะ เพียงแต่ว่าปุ้ยไม่ได้ทำสี ใบดันนะคะคานใบดันให้เท่านั้นเองนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติ สภาพเดิมๆเลยค่ะ ที่ปุ้ยให้ดูแบบนี้นะคะ ใบดันปุ้ยไม่ได้ทำสีให้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของรถ 40 แรงคันนี้กันดูบ้างนะคะ ด้านท้ายเราก็ไม่ได้ทำสีให้เช่นเดิมนะคะ บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เติมน้ำมันไฮดรอลิกลงไปนะคะ
แล้วเราก็จะมีตาแมวไว้ดูระดับของน้ำมันไฮดรอลิกด้วยนะคะบริเวณตรงนี้ ทุกอย่างพร้อมใช้งานเลยนะคะ ก็จะมีตำหนิอยู่บริเวณแขนลากของรถนะคะ ด้านล่างจะมีการดามเหล็กเข้าไว้ แต่ด้านบนนะคะ ไม่มีรอยหักหรือรอยเชื่อมใดๆ ปุ้ยไม่แน่ใจว่าลูกค้าเก่าค่ะอาจจะ ดามเข้าไว้เพื่อความแข็งแรงนะคะ เป็นแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ด้านบนนะคะ ก็เป็นเช่นเดิมคือไม่มีรอยหักรอยเชื่อมใดๆ แต่ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนฝั่งตรงกันข้าม มีการดามเหล็กเข้าไว้นะคะ ปุ้ยคิดว่าอาจจะเพื่อความแข็งแรงนะคะ ดามไว้เพื่อความแข็งแรง อันนี้ปุ้ยไม่แน่ใจนะคะ ไปเดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูวิดีโอการขับเคลื่อนใช้งานของรถ 40 แรงคันนี้กันค่ะ ไปกันเลย
ขอดู PTO ค่ะ วางผานลงให้หนูหน่อย อ่ะ เปลี่ยนค่ะ
โอเค เราก็ได้ดูวิดีโอการขับเคลื่อนใช้งานสำหรับอิเซกิ40 แรงคันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ้ยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคันนี้ปุ้ยขายตามสภาพนะคะไม่ได้เก็บสีใบดันดินให้นะคะ ไม่ได้เก็บสีบริเวณที่เป็นสนิมแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็ผานก็จะไปแบบนี้เลยปุ้ยก็ไม่ได้ทำสีให้เหมือนกัน นะคะมาเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดคันนี้กันดูบ้างนะคะสำหรับ40แรงคันนี้นะคะจดทะเบียนปี 2563 ตอนนี้ใช้งานไปแล้วอยู่ที่ 2,331 ชั่วโมงนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้ปุ้ยให้อุปกรณ์นะคะ ใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนเป็นผาน6ใบ22จากค่ายอิเซกิเลยนะคะ ให้ผานคู่ตัวกันไปเลยนะคะราคาอยู่ที่ 298,000 บาทนะคะตัวนี้ 298,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถ ใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนนะคะ ชุดนี้นะคะราคา 298,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้มีมาน้อยนะคะแล้วก็คอยนานด้วยนะคะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ ไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับสีรถนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้นะคะตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลย นะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ด้วยนะคะที่อิเซกิกำแพงเพชรนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลสลกบาทอำเภอขานุวรักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถไถมือสองไว้ใช้งานนะคะปุ้ยขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะจัดส่งเองด้วยนะคะ จัดส่งกันให้ถึงหัวกระไดบ้านเลยนะคะพี่ๆท่านใดสนใจสามารถ ทักแชทนะคะหรือแอดไลน์ปุ้ยตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ